อืมเห็นไหมครับ เจ้า บัดดี้มันกินน้ำตรงบ่อนั้นนะครับ ตรง ขันที่ตักไว้ให้เขา ได้ประโยชน์นะครับ น้ำที่ตักไว้ เป็นที่พึ่งอาศัยของสรรพสัตว์ แมวหมาจรจัด ผ่านมาก็ยังได้กิน แต่คิดว่าจะลงกินน้ำเหมืองนะมันไม่ลงกิน เท่าที่สัมผัสนะนะนะ เอาบัดดี้นะ ไม่ลงกินนะน้ำเหมืองนะ กินน้ำตรงนี้นะลูกนะ น้ำเหมืองไม่ลงกินนะ ถึงจะมีน้ำเหมืองก็ไม่ลงกินนะลูกนะ ถึงจะมีน้ำเหมืองก็ไม่ลงกินนะนะลูกนะ ไม่ใช่ลงกินน้ำเหมืองอย่างควายนะนะลูกนะ ไม่ได้ลงกินน้ำเหมืองอย่างควายนะนะ เอาเป็นแมวนะลูกนะ เอาใจควายเรานี่นะ <laughs> จะลงกินน้ำเหมืองอย่างควายได้นะ เอาเป็นแมวเด้อนะลูกนะ เอาเป็นแมวเด้อนะลูกนะ บัดดี้เป็นแมวเด้อไม่ใช่เป็นควายนะลูกจะลงท่ากินน้ำเหมืองอย่างควายนะ แมวก็ต้องกินน้ำที่กอกนะเนาะเนาะ พ่อตักไว้ห้ามกินนะกินที่นั่นนะ กินที่กอกขันนั่นเด้อ ใจไหม กลัวกลัวทำไม ต้องกลัว อืม นะ นั่น ถุงกินไม่เก็บเกลื่อนเลย โอ้ อ่าเนี่ยกินให้หมดนะ อ่านี่กินให้หมดแล้ว เร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมากินให้หมดแล้ว เร็ว ลุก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  ลุก ลุกกินให้หมดเร็วมาดูดู เดี๋ยวเองมาดูเองมาดูลุกลุก นอนแต่ยังไม่หิวอิ่มละ อิ่มละอาการนี้อาการอิ่มละ อิ่มละอาการนี้อิ่มละไม่สนใจละ <laughs> อิ่มละอาการอิ่มละ แก้มไปโดนอะไรนี่ แก้มไปโดนอะไรลูกแผล ได้แผลอะไร แมวตัวอื่นคืดเหรอ แมวบ่าวคืดเหี่ยก้านี่ไหนดูดิ โอ้แมวบ่าวคืดแผลใต้คางนี่ ได้แผลเลยอ่ะ เนาะ ได้แผลเลย ไป อ่ะเดี๋ยวข้าปิ๊กบ้านก่อน เดี๋ยวข้าไปเอามีดมาสอยเอาปีก่อน ปี ปีเป็นห้อยระยาอยู่ สามปี ไปย่าเขาแกง ย่าเขาแกงให้กิน สามปีสามปี ไป ไปข้าไปแล้วแล้วลุกลุก ลุกดีไหม มาเดินมาเร็ว มา มาเร็วเร็ว ไม่ยอมเดิน อิ่มละอิ่มละขี้คานละ เข้าไป บ้านก่อน เท้าเท้าเข้าลมละ เท้าเข้าลมเข้าเงาแล้วโอเคละ อ่า โอ้ยลมเงา ปลอดภัย ลมเย็นลมลื่น เท้าเอ้ย คุณลุงคุณป้า กับปีชาก็ได้ ฝากดูแลรถด้วยเด้อให้ใครมาทำลายมันนะ ถ้าใครทำลายจัดการให้เลย เอาสั่งนะ ใครมาทำไม่ดีกับรถข้าเองจัดการได้เลย เหมือนสมัยเป็นคนนะข้าก็สั่งเองเนี่ย บอกให้ดูรถให้พ่อเอาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ครับ ไปกลับแล้ว กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ค่อยมาดูอีกที เอาอาวุธมาก่อน ยังไม่ได้มีอาวุธมาตัดเอา ปลี ต้องไปเอาที่เก็บเกี่ยวมาก่อน กลับบ้านก่อนนะครับ